กรี๊ดดาวรุ่งช่อง 8 หล่อมีครบทุกสไตล์ เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับนักแสดงคลื่นลูกใหม่ของทางช่อง 8 กับโครงการเด็กช่อง 8 New Gen บอกเลยว่าทั้งความสามารถและดีกรีทางด้านการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคนนั้น ว้าวสุดๆ เชื่อว่าหลายๆ คนคงอยากรู้จักพวกเขากันแล้วแน่นอน งานนี้มาดูกันว่าจะมีใครกันบ้าง เริ่มต้นฝ่ายหนุ่มๆกันก่อน เปิดตัวด้วยหนุ่มหล่อคนแรกส่งตรงจากภาคอีสานอะตอมอิทธิพันธ์ เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงวัย 19 ปี ที่มาพร้อมส่วนสูง 183 เซนติเมตร รูปหล่อ มาเท่ และยังแทรกความขี้เล่นแบบสุดๆ บวกกับรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ละมุนเร้าใจมาก แววว่าหนุ่มคนนี้เตรียมขึ้นแท่นพระเอกซีรีส์ของทางช่องด้วย ต่อกันที่หนุ่มหล่อดีกรีนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติแชมป์ประเทศไทย ตะวันณวินวิชญ์ อีกหนึ่งหนุ่มมีคาแรคเตอร์สุดพราว เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มหน้าหวานแถมยังผิวดีเนียนกริบ โดดเด่นมาตั้งแต่ไกล บอกตรงๆว่าแค่เห็นก็อ่อนระทวยไปหมดแล้ว ถัดมาหนุ่มหน้าตี๋ยิ้มทีหนึ่งทำสาวๆอ่อนระทวย โยก่อเกื้อ ที่หาคำอะไรมาเทียบไม่ได้นอกจากคำว่า perfect นอกจากจะมีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว ยังมีความสามารถเป็นบาร์เทนเดอร์อีกด้วย เชื่อว่าสาวๆได้เห็นลีลาแล้วใจละลายอย่างแน่นอน และปิดท้ายสกายสุทธิ ดีกรีเดือนคณะ หน้าตาน่ารัก ขี้เล่น ขี้อ้อน ดูแสนสน หนุ่มสกายมีกิจกรรมโปรดคือการเล่นบาสเกตบอล แถมความสามารถเหลือล้นตั้งแต่เด็ก เพราะเขาเคยผ่านผลงานละครมาตั้งแต่เด็กนั่นเอง และตอนนี้ความหล่อเตะตาจนได้กลายมาเป็นนักแสดงของสถานี งานนี้ก็ต้องให้เวลาและการแสดงเป็นบทพิสูจน์ แฟนคลับก็สามารถติดตามผลงานของพวกเขากันได้อีกไม่นานเกินรอค่ะ